ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ทัชช็อปทางร้านก็จะมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆราวๆ10 map เช่น Blox Fruits และ ShindoLife บริการกดเพชร map All Star กดผลปีศาจใน map Blox Fruits และก็ยังมีบริการกด game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map ShindoLife กันอีกด้วย สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
Hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมต้นไม้สตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะฮะ ทุกคนฮะและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสรุปอัปเดตล่าสุดให้ทุกคนฟังนะว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างนะฮะอย่างแรกเลยที่อัปเดตเข้ามาทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเห็นหมู่บ้านข้างหลังปะครับ โคตรสวยผมบอกเลยนะว่าแบบสวยมากอะแบบโคโนฮะแบบของแท้เลยนะ <laughs> สวยจริงแบบสวยเกินอะสวยขนาดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาต่างๆในเกมกันบ้างดีกว่านะครับนี่อันนี้นะฮะก็จะเป็นหน้า Edit นะฮะก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะทุกคนแล้วก็ หน้า Story นะฮะก็มาเป็นแบบนี้แล้วก็ Arena X แล้วก็อันนี้นะฮะ War อันนี้อะไรเอ่ย World X แล้วก็อันนี้เป็น AFK เอา spin นะฮะเอา spin กับตังแล้วก็อันนี้ Arena แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้อ้อยไม่ใช่ดิทุกคนอันนั้นมาเป็นโหมดนะครับอันเนี้ยอันเนี้ย free spin กับเงินนะฮะ แล้วก็อันนี้ Conquest ประมาณนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะกด play ไปเลยนะฮะ สิ่งแรกเลยนะครับที่ต่างออกไปเลยก็คือจะมีโคโนฮะอยู่2อันนะฮะทุกคนจะมีโคโนฮะอันเล็กแล้วก็โคโนฮะอันใหญ่แต่ทีนี้ว่าคือผู้พัฒนาเกมเขาก็รู้แหละว่าบางคนก็เล่นในมือถือแล้วก็สเปคก็ไม่ได้แรงใช่ไหมฮะเขาก็เลยไม่ได้ลบเมืองเก่าออกนะทุกคนเมืองเก่าก็ยังอยู่นะฮะแล้วก็มีเมืองใหม่ด้วยถือว่าเป็นสวรรค์เลยนะ คือมีน้องๆบางคนนะครับพูดกับผมว่าเนี่ยพี่ถ้าโคโนฮะใหม่อัปเดตเข้ามาผมจะทำยังไงดีเพราะว่าสเปคมันก็ไม่ได้แรงใช่ไหมล่ะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปนะครับคือโคโนฮะเขามี2เมืองเหมือน Storm เลยนะฮะทุกคน ก็คือไม่ต้องเสียใจกันครับ เป็นสวรรค์เลยนะ <laughs> กับคนที่สเปคไม่ได้แรงนะฮะ ก็ไปแวะไปดูได้นะครับ มันก็เอาไว้เล่นได้ดูได้อะไรอย่างนี้ โอเคครับ ต่อไปเลยดีกว่า ผมจะ teleport ไปที่เมืองใหม่นะฮะทุกคน กดไปเลย ผมคิดว่าแล้วเมืองใหม่มันสวยมากเลยนะ จริงๆนะ แบบต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนหมดเลยนะฮะทุกคน แล้วก็รูปแบบเมืองก็เปลี่ยน แล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับ ที่เปลี่ยนไปแล้วก็เพิ่มเข้ามา มีทั้ง ภูเขารูปหน้าโฮคังเงะแล้วก็มีForest of Ember ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะฮะ แต่ถามว่าอันเก่าเอาออกไหมก็ไม่ได้เอาออกนะทุกคน เขาแค่เอาเพิ่มเข้ามานะ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์แล้วกันนะครับ ก่อนที่ผมกับไอ้กี้จะพาทุกคนไปทัวร์นะ <laughs> ไอ้กี้มันก็ยังชักกระตุกเหมือนเดิมนะฮะทุกคนแก้ยังไงก็แก้ไม่หายนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร คือก่อนที่เราจะไปทัวร์โคโนฮะกันนะ ผมก็จะมาสรุปอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่าอัปเดตนี้มีอะไรมาบ้างนะหนึ่งเลยนะฮะ ก็เป็นในเรื่องของโหมดนะฮะทุกคน มันจะมีดาบไม่มีนะฮะ แล้วก็ element ก็ไม่มีนะ ก็จะมีในเรื่องของโหมดนะฮะทุกคน โหมดอันนี้นะครับ มันเป็นโหมดเหมือน Ultra Instinct อ่ะทุกคน <laughs> ในเรื่องDragon Ball นะครับ ใช่ แล้วก็เกิดเวลา 2:20 น. 1/120 นะฮะ เกิดที่โคโนฮะเมืองใหม่เมืองนี้เลยนะฮะทุกคน ใครที่เจอก็อย่าลืมส่งมาให้ผมรีวิวกันด้วยนะฮะ <laughs> คือลำพังดวงผมไม่น่าจะได้รีวิวนะ แล้วก็อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของบัตรลายใหม่นะฮะ2อัน ก็จะมีคริสตัลสีเขียวนะฮะ อันนี้เลย 1/70 นะฮะ แล้วก็จะมี เดว่าจะเรียกว่าเดว่าหรือเดฟอะไรสักอย่างแหละทุกคน <laughs> ผมขอเรียกว่าเดว่าแล้วกันนะฮะ เดว่าเรนโกคุนะฮะ เราจะต้องไปตีบอสเพนนะฮะทุกคน คือ ทุกคนอาจจะคิดว่าเนี่ยเพนมันจะหายไปแล้วใช่ไหม แต่จริงๆมันไม่ได้หายนะ มันยังอยู่นะครับ ใช่ ผมก็งงเลยนะฮะ ว่าทำไมเพนยังอยู่ ก็คือเราจะต้องไปตีเพนนะฮะ มันก็โอกาสออกอยู่ที่ 1/60 เลยนะ อารมณ์คล้ายๆกับเหมือนการลง10ห่างนะทุกคน แต่ว่าผมคิดว่ามันยากกว่าเยอะเลยนะ ยากกว่าลง10ห่างเยอะเลยกว่าจะได้บัตรลายอันนี้มานี่บอสเฟิร์สนะฮะ ทุกคนก็อาจจะสงสัยกันใช่ไหมว่าตีเพนยังไงนะฮะ ให้ทุกคนกดมาที่ตัว L นะฮะ กดมาที่ตัว L แล้วให้ไปที่ Main Mission นะ คือตรงนี้นะฮะ ที่ผมวงอยู่นะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะฮะ นี่ Fight Deva นะก็จะมี private server กับ go go นี่ก็คือเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะฮะทุกคนไปตีกับคนที่ไม่รู้จักนะ แต่ถ้า private server ก็ไปตีกับเพื่อนเราเองนะฮะ3คน แล้วก็มันก็ต้องไปสุ่ม drop อีกนะว่าเราจะได้หรือเปล่านะฮะเนตรอันเนี้ย ถือว่าเป็นมิติใหม่แห่งการหาเนตรเลยนะ <laughs> คือไม่เคยมีเนตรไหนนะครับ หรือว่า bloodline ไหนที่ไปตีบอสแล้วได้เนตรมานะ อันนี้ก็แปลกใหม่ไปอีกหนึ่งอย่างนะฮะทุกคน แต่ว่าเพนถามว่ายัง drop ของอยู่ไหม อันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะ drop แล้วนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เข้าไปตีเลยนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับก็คือเดว่าเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้นะฮะมันจะเป็น limited นะประมาณนั้น แล้วก็ในเรื่องของ skill ก็เหมือนกันเลยนะทุกคนผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่ามันแค่เปลี่ยนแค่ชื่ออย่างเดียวไง แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นหาด้วยตัวเอง แต่อันนี้มันเป็น limited นะฮะ สามารถสุ่มได้ ก็โอกาสออกอยู่ครับ อยู่ที่1/200นะฮะทุกคนก็ไปสุ่มกันได้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปทัวร์โคโนฮะกันนะฮะก็เปิดโหมดไปเลยนะครับ นี่เปิดโหมดบินไปเลย ปึ๊บ บินขึ้นมาละโอเคฮะ อันนี้ก็คือหน้าหมู่บ้านนะทุกคน ก็จะมีที่ฝึกวิชาเพิ่มเลเวลอยู่ที่1ที่2ที่แล้วก็3ที่นะฮะท่อนไม้ แล้วก็จะมีเหมือนอยุธยานะทุกคน <laughs> มีแม่น้ำนะครับ แม่น้ำอยุธยาหรือเปล่า คนละเรื่องกันแล้วนะ อันนี้มันชินโดนะฮะ <laughs> ก็อันนี้ก็คือเป็นหน้าหมู่บ้านนะฮะ ก็มีที่ท่อนไม้ครับ ที่ฝึกวิชาหลายที่เลยนะ โล่งๆเลย สวยนะทุกคน อันนี้มันเป็นตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางวันมันจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะ นี่ก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีกับForest of Ember นะครับนี่ทุกคนเช้าแล้วโคตรสวย เห็นว่าสวยเกิน แล้วเห็นตรงนู้นว่าหน้าโฮคังเงะนะฮะ ก็มันน่าจะเป็นหน้าของโมเดลผู้พัฒนานะฮะ น่าจะมี3คนนะครับหลักๆ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น Forest of Ember เขาก็ยกมาไว้กับโคโนฮะด้วยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็คือว่าตอนเข้าไปนะฮะ มันก็เป็นสนาม PVP เหมือนกับ Forest of Ember เลยนะ เอ้ย เอาทุกคน ผมบั๊กเรียบร้อย เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมปิดโหมดก่อน มันจะได้ไม่บั๊กนะ ทุกคนครับ คือว่ามันมีสนามประลอง2ที่นะ อันนี้คือเราไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเราจะวิ่งหลุดสนามประลอง นี่ มันก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมโล่งๆนะPVP ยังไงก็เจอกันแน่นอนนะครับ นี่ใส่ skill กันได้แบบมันๆนะฮะ จะได้แบบว่า เฮ้ย เดี๋ยว bug สนาม เฮ้ย เดี๋ยววิ่งหลุดออกสนามอะไรอย่างนี้ แต่ว่า มันก็มีสนามอีกสนามหนึ่งนะฮะที่เป็นสนามโล่งนะ อันนี้ก็อยู่ขึ้นแต่ละคนนะครับว่าชอบสนามแบบไหนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสนามต่อไปแล้วกัน แต่ตอนเนี้ยผมบั๊กทุกคน <laughs> แบบใหม่มันก็จะบั๊กหน่อยนะฮะก็ทำใจกันนิดนึง <laughs> โอเค reset ก่อน ทุกคนแล้วก็ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะมี3ทางนะ มีประตูที่1อันนี้ประตูกลางเลยนะฮะ แล้วก็อันนู้นก็จะเป็นประตูที่3เฮ้ยไม่ใช่สิ เยอะกว่านั้นที่1 2 3แล้วก็ประตูที่4โอ้มี5ประตูเลยนะฮะ โอ้โหว้าว5ประตู <laughs> นี่ทุกคนมุมสูงนะครับ นี่คือหมู่บ้านโคโนฮะจากมุมสูงนะ โอ้โคตรเฟี้ยว สวยนะทุกคนสวยมากเลยต้นไม้ก็เปลี่ยนไปด้วย สนามประลองอยู่ไหนเอ่ยสนามประลอง เฮ้ยทุกคนอ๋อสนามประลองอยู่หลังหมู่บ้านนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะเฮ้ยมี โรงพยาบาลด้วยทุกคนเนี่ยโรงพยาบาลนินจานะฮะถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะใช่นะ ใช่ดิมันต้องใช่แหละ นั่นน่ะเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าผมมั่วผมต้องขออภัยด้วยนะทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นที่ทำการของโฮคังเงะนะฮะนี่แล้วก็นี่ก็คือรูปปั้น ผู้พัฒนาละกันนะ <laughs> 3คนนะฮะโอ้โคตรเท่เลยเฟี้ยวเนี่ยเฮ้ยโคตรเฟี้ยวอันนี้ก็คือสนามประลองอีกหนึ่งที่นะฮะทุกคน ประลองกันแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาไม่มีแท่นอันนั้นให้อะทุกคนที่แบบว่ากด duel อ่ะใช่เราต้องเข้าไปที่นั่นอย่างเดียวนะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบ PVP กันแบบไม่ค่อยยุติธรรมนะฮะ <laughs> ประมาณนั้น เพราะว่ามัน duel ไม่ได้ไงอันนี้เป็นอะไรเอ่ย หรือว่าอันนี้เป็นโรงพยาบาลฮะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลปะ ผมก็ไม่ชัวร์ <laughs> ใช่มันเถอะ บรรยากาศรอบๆโคโนฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงครับว้าวกับอัปเดตนี้หรือเปล่าสำหรับผมคิดว่าว้าวมากเลยนะคือมันสวยอะมันสวยมากเลยนะจริงๆเนี่ยทุกคนดูดิ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างอันนั้นก็เอามาไว้รวมกับโคโนฮะด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับคือแบบเขาทำเหมือนมากเลยนะ โอเคฮะทุกคนสรุปอัปเดตของไอกี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะผมหวังว่าอัปเดตนี้ก็จะทำให้กับทุกคนสนุกกันนะ <laughs> ตีเพลงกันยับยับนะฮะ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ